สวัสดีเจ้าแกมนี่เนาะคลิปนี้ก็ฝากถึงพวก ที่ว่ารักเหนียวไก่ ก็คือแบบว่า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 คือว่ากูซื้อเหนียวไก่หน้าสี่แยกใช่ไหมเหนียวไก่นั่น กูซื้อสามสิบเออ กูเดินเข้าเซเว่นกูเอาไปตั้งหน้าตะกร้ารถใช่ไหมล่ะ ถึงกูเดินเข้าในเซเว่นก็คือแบบว่าก็คือแบบว่าเดินเข้าแป๊บเดียวนี่กูไปออนไลน์ใช่ไหม ถึงพอกูมาดูที่แม่เหนียวไก่หาย เหนียวไก่หายเหนียวไก่หายเหนียวไก่หายมึงว่าขี้รักมึงว่าคนรักหรือว่าหมาคาบหรือแมวกินมึงคิดดูเองไงแม่มันไม่มีปัญญาซื้อเหนียวไก่เหรอมันไม่มีปัญญาซื้อเหนียวไก่เหรอมันไม่มีปัญญาซื้อเหนียวไก่เหรอเด็ดแม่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 สามสิบบาทนี่ยังไม่มีปัญญายังมาลักของคนอื่น กูเจ็บใจหนักนี่จริงกูไม่รู้จะอธิบายยังไงจริงก็ฝากบอกคนที่ว่ารักเหนียวไก่ด้วยนะว่าเด็ดแม่เด็ดแม่อย่าให้กูรู้นะว่ามึงรักเด็ดแม่เด็ดแม่กูเอาเหนียวไก่ยัดปากมึงแน่มึงจำเอาไว้เครียดนะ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 นี่จริงเหนียวไก่หายเด็ดแม่แล้วกูตั้งใจอยู่สาซื้อมากินนั่งบายบายใจที่บ้านนี่เด็ดแม่กลับถูกรัก คิดดูเหนียวไก่มันยังรักคุณคิดดูเองนะจริงไอ้ห่าจริงเครียดเลยนี่จริง ซื้อตั้งสองชิ้นอยู่บ้าแล้วป่านนี้นั่งกินลอยบายใจไปเลยเครียดนะเครียดนะเครียดนะขอให้ไก่ติดคอตายอย่ากินเห็นไหมจริงกูติ้มหนักจริงเหนียวไก่ยังรักคิดดูร้านก็ยังไม่ยอมไปซื้อเด็ดแม่เด็ดแม่เด็ดแม่ยอมมารักเหนียวไก่บาทคนเออไปแล้วเนาะฝันดีทุกคนไม่เป็นไรตังกูเยอะกูซื้อใหม่ได้กูซื้อมาแล้วไม่ต้องห่วง เด็ดแม่เด็ดแม่เด็ดแม่ถ้าวันหลังถ้าไม่มีปัญญาถ้าอีกกินจริงบอกกูนี่กูซื้อให้แม่นี่มารักของกูเจ็บใจนะเบี้ยกูยังนี่ในกระเป๋านี่เป็นปึกเบี้ยอีโมไปเนาะบ๊ายบายฝันดี